พี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย
မင်္ဂလာပါ ไง ภาษาพม่า
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับข่อยคือเก่ากับสองสาว วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป อ๋อ อยากบอกว่าอากาศฮ้อนแฮงพี่น้อง ฝนบ่ตก 2 มื้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปให้พี่ส้มนะ สอนพูดภาษาพม่า แต่ว่าข่อยสิเว้าว่า อันนี้ ข่อยสิเว้าว่า อย่างแบบน้ำ ภาษาพม่าเอิ้นอีหยังซี้นะพี่น้อง โอเคไหม กินข้าว กินข้าว
ထမင်းစား
เดี๋ยวนะ กินข้าว เดี๋ยวให้เว้า จะให้พูดลาวหรือว่าพูดไทย
แล้วแต่พูดอะ
พูดลาว พูดไทยเนาะ
พูดลาวก็ได้
พูดลาวเนาะ อย่างแบบกินข้าวแล้วบ่
ထမင်းစား
ထမင်းစား ภาษาพม่าคือ ထမင်းစား กินน้ำ
ရေသောက် ရေသောက်
ရေသောက် อ๋อ ภาษาพม่าใช่ไหม ရေသောက် ถูกไหม ฉันพูดถูกไหม แล้ว ฉันคิดถึงเธออะ
ငါနင့်ကိုသတိရတယ်
โอ้
ရပါ
ฮะ
ငါနင့်ကိုသတိရတယ်
งานนี้ โอ้ มันยาวอะ ฉันพูดไม่เป็นอะ
ငါနင့်ကိုသတိရတယ်
อ๋อ ငါတိပိတိတိจา
ငါနင့်ကိုသတိရတယ်
เอาใหม่ เอาใหม่
ငါနင့်ကိုသတိရတယ် ง่ายๆ
ငါတိပပတိလာ โอ้ย เอา ผ่าน ผ่าน คำนี้ มันยาวอะ แล้ว
กินน้ำ
กินน้ำแล้วนี่ พูดแล้ว
กินน้ำแปลว่า ရေသောက်
ရေသောက် เอา ขยับมาหน่อย ขยับมาใกล้ๆ ရေသောက် คือกินน้ำใช่ไหม แล้ว คิดถึง คิดถึงแม่อะ คิดถึงแม่
မေမေသတိရတယ်
မေမေ
သတိရတယ်
မေမေ
သတိရတယ်
သတိရတယ် <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้อง ข่อยเว้ารอดอยู่บ่ เอาใหม่ดู
မေမေသတိရတယ်
မေမေ
သတိရတယ်
သတိရတယ် ฉันพูดถูกปะ โอ้ย ได้อยู่บ่พี่น้อง พอรอดอยู่บ่ แล้วแบบ ฉันอยากไปตลาด
ဈေးသွားမယ်
ဈေးသွား
ဈေးသွားမယ်
ဈေးသွားမယ် คือฉันจะไปตลาดนะคะท่านผู้ชม <laughs> อาจจะสับสนนะคะ เพราะว่าลาว ไม่ใช่ พม่าแล้วก็ลาวแล้วก็ไทยผสมกันหมดเลย แล้วพูดไทยแหละดีกว่า เพราะว่าลาว กลัวพี่เขาฟังไม่รู้เรื่อง วันนี้คือให้พี่ส้มมาสอนภาษาพม่า แต่วันหลังจะทำแบบว่า ลาวแปลอะไรนะ ลาวสอนพม่า แต่วันนี้ให้พม่าสอนลาวก่อนเนาะ แล้วแบบนอน
အိပ်
อ๋อ นอนก็คือภาษาพม่า အိပ် โอ้ แต่ภาษาอะไรนะ ภาษาฝรั่งนี่หรือว่าภาษาอะไรอะ ต่างประเทศอะ ไอซ์คือน้ำแข็งไง แต่นี่คือအိပ်คือนอน ภาษาพม่า อ๋อ และแบบ อะไรอีกนะ อย่างแบบเนี้ยโทรศัพท์อะไรเนี่ยอะโทรศัพท์
ဟော ဟော
พอ โทรศัพท์ พอ
ဟော
พอง พอง พองแปลว่าโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม อากาศร้อนจังเลย
ပူတယ်
ว้าว ทำไม
ပူတယ်ပူတယ်
พูดดิ <laughs> อากาศร้อนคือพูดเลยโอ้โหแล้วแบบ ฉันสวยไหม
လှတယ်
ฉันสวยไหมคือ
လှတယ်
กาเล
လှတယ်
พระเด
လှတယ်
คาเด
ပါလှတယ်
<laughs>
လှတယ်
กาเล
လေးနာခိမိုင်ခမွန်
กาเล
လှတယ်
คาเล
လှတယ်
กาเลแปลว่า
လှတယ်
คาเลแปลว่า
လှတယ် ပဲပါဆိုရင်
แปลว่าสวย อ๋อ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 แล้วแบบ เนี่ยอย่างข้างหลังเราเนี่ยหม้อต้มยำแบบเนี้ยอะหม้อต้มยำภาษาพม่าเรียกว่าอะไร
ซื้อส้มตำมา ที่นี่ไม่มีใครทำ
เรียกอะไรคะ เนี่ยอย่างหม้อเนี่ยหม้อเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ย
အိုး
หม้อหม้อเอ้ยไม่ใช่หม้อส้มตำหม้อต้มยำ
အိုး
อ๋อภาษาพม่าเรียกโอ
อืม
โอ คือหม้อต้มยำ
อืม
แล้วมีปลาไหมในนั้นคือโอเนี่ยไม่มีคือหม้อเปล่าๆ
မောပါပါ
โอ้พี่น้อง แล้วอย่างพัดลมอ่ะเราถามอย่างพัดลม
ပန်ကာ
ฮะ
ပန်ကာ
ปังกา
ထုတ်ယူပန်ကာပန်ကာ
ปังกาคือพัดลม อ๋อ จือไปเด้อพี่น้องเด้อจือไปเด้อแต่ว่าข่อยคือสิบ่จือปานใดเพราะว่ามันค่อนข้างว่ามันยากยากนะพี่น้องมันแบบภาษาอะไรน่ะลาวกับพม่ามันแบบว่ามันไกลกันเด้พี่น้องกระติกน้ำ
ရေခဲပုံ
ฮะ
ရေခဲပုံ
ยีเกโบ
อืม
ถูกไหม
ဟုတ်
ยีเกโบ
อืม
คือกระติกน้ำ
အဲ့ဒီလား
อ๋อถูกแล้วหนึ่งคำอย่างแบบฉันไม่สบายอ่ะ
နေမကောင်းနေမကောင်း
นี่ไม่เข้า
နေမကောင်းဘူး
<laughs> นี่ไม่เข้า
နေမကောင်းဘူး
นี่มันกาโม
อืม
คือ
အမေစပါရင်
โอ้อย่างแบบเราจะกลับบ้านนะเนี่ยเราจะกลับบ้าน
အိမ်ပြန်
ฮะ
အိမ်ပြန်
แอมเปียคือเราจะกลับบ้าน
จ้ะ
เราจะกลับพม่า
ခါမအိမ်ပြန်
แอมเปียแอมเปียพูดถูกไหมอืมนี่คืออะไรเนี่ย
จ้ะ တော့
โต๊ะ
ခလဝခေါ
ฮะ
ခေါ
คอ
ခေါ
คอง
อืม
โอ้โต๊ะโต๊ะ <laughs> คองอ๋อพูดถูกอีกแล้ว
แต่ว่าခေါ
แล้วก็อย่างแบบอะไรอะรักเธอถามยัง
ချစ်တယ်
ฉันรักเธอ
ငါနင့်ကိုချစ်တယ်
ฮะ
ငါနင့်ကိုချစ်တယ်
งานนี้ฮาซิเตะ
อืม
พูดถูกไหมอี
ဟို
เหงาจัง
ရင်းနဲ့ရင်းနဲ့
ปีญานี่
ရင်းနဲ့
ฮะ
ရင်းနဲ့
ปีญานี่
ရင်းနဲ့
ปีเน่
อืม
โอ้ยพูดถูกปะ <laughs> ตลกอย่างนี้ อย่างแบบอยากกินส้มตำอะ
တေမောဒီတောင်
ฮะ
တေမောဒီတောင်
แตงโมติตา
อืม
พูดถูกไหมอ้ายถูกอีกแล้ว ฉันรักเธอไหมไม่ใช่เธอรักฉันไหม
နော်
แล้ว
ချစ်တယ်
ชิเต
ငါနင့်ကိုချစ်တယ်
ฮานี่ฮาชิเต ฮันนี่ฮาชิเต
ငါနင့်ကိုချစ်တယ်
งานนี่ฮาชิเต
ใช่ถูก
งานนี่ฮาชิเต
ใช่
ฉันรักเธอรักฉันไหม
ใช่
โอ้ย รถขายของเก่า
ขาย
ไม่รถขายรถซื้อของเก่าอะ
ပစ္စည်းဟောင်းဝယ်
ปี
ပစ္စည်းဟောင်းဝယ်
ปีซีฮาเบ
ဝယ်
เว
ใช่
ปีซีฮาเว
ဝယ်
ปีซีฮาเวคือซื้อ
ใช่ ถูก
รถ
ซื้อ
รถซื้อของเก่าโอ้ย
ใช่ อยากกินขนม
อยากกินขนม ภาษาพม่า
เมาซา
อ๋ออยากกินขนมเขาอยากกินขนมค่ะทุกคน
เมาซา
เมาซา
ใช่
โอ้อยากกินขนมคือเมาซาอย่างแบบ
เมาซา
อะไรอะ ยังไงอีกอะอยากกินพิซซ่า
พิซซ่า
อยากกินพิซซ่า
เขาเรียกว่าขนมปัง พม่าเรียกว่าขนมปัง
ขนมปังอ๋อถ้าเราอยากกินพิซซ่าก็คือภาษาบ้านเขาเรียกว่า
ขนมปัง
ขนมปังอ๋อไม่มีแบบเรียกแบบนี้เลย
พิซซ่าก็ได้ เดี๋ยวนี้เขาเรียกแต่พิซซ่าเรียกแต่ภาษาไทย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อแบบ นอนหรือยัง
ไอ้
โอ้ถามแล้วนี่นอนหรือยังคือไอ้
ไอ้
<laughs> ตื่นยัง
โนบิ
ฮะ
โนบิ
โนวี อ๋อถ้าแบบว่าเราตื่นหรือยังคือโนวี
โนบิ
โนวีโอ้ยเจ๋งอ่ะทุกคน ถามอะไรอีกนะ เออรักพี่ชายรักพี่ชายค่อยบอ
ရေသား ရေသား บอกว่าရေသား
<laughs> คืออะไร
กินน้ำอ่ะ
อ๋อ
กินน้ำแปลว่าရေသား
อ๋อกินน้ำแปลว่าเยเต้า
ใช่ถูก
เยเต้าแล้ว เจ้ารักพี่ชายค่อยไหม
คิดดูก่อน
<laughs> ใส่คำมาคิดดูก่อนนะคะไม่เอาภาษาพม่า
อ๋อစဉ်းစားအောင်မယ်
ฮะ
စဉ်းစားအောင်မယ်
ชินชาโอเม
ใช่
ชินชาโอเม
ใช่
ถูกปะ
ถูก
อือหือ เจ๋งค่ะทุกคน อย่างแบบอยากไปเที่ยว
อะไรตัว
ฮะ
อะไรตัว
อะไรตัว
ใช่
โอโออะไรตัว
ใช่ถูก
ไปเที่ยวใช่ไหมอุ้ย แล้ว ไปตลาดกัน
ဈေးသွား
อ๋อเมื่อกี้ถามยังถามแล้ว
ဈေး သွားยัง
อ๋อซีตัว
ဈေးသွား
คือจะไปตลาดนะคะท่านผู้ชม ซีตัวไปตลาด
สมมติว่ากินข้าวแปลว่าอะไรรู้ป่ะกินข้าวทำไมซา
ทามิซ่ากินข้าวคือ
ทำไมซา
ภาษาลาวหรือว่าไทยก็ได้คือกินข้าวภาษาพม่าเขาจะบอกว่าทามิซ่าอ๋อทามิซ่าแล้วออมมีอ่ะมาจากไหนอ่ะ
พม่าทำไมซา อ๋อมีแปลว่ากะเหรี่ยง
อ๋อคือออมมีคำว่ากระเดียง
ไม่ต้องรับ
อ๋อ ไม่รับเหรอ คืออ๋อค่ะ ใครน้องสาว น้องสาวโทรมา น้องสาวโทรมาแปลว่า
รู้สึก
อ๋อลูกสาวโทรมาแปลว่า
แต่มีพงสลาย
ตามีพองซาลา พอดีเขามีงอนกับลูกสาวเขานะคะเขาก็เลยไม่รับสายนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้มีเรื่องอะไรนะคะแค่งอนกันเฉยๆ ใช่ไหม <laughs> ลูกสาวกับแม่นะ ใช่ไหมพี่กับน้องอะ
<laughs>
แล้วอย่างแบบ อยากเมา อยากเมาแม่
ยามาแปลว่าหมู
มู
หมูเด้
มูเดโอ
แปลว่ากินเหล้าเมาหมูเด้
มูเดเมาโอเมาคือแบบไปไม่ได้ใช่ไหม แล้วอยากไปประเทศอยากไปเที่ยวประเทศลาว
เราอะไรตัวไหม
ฮะ
เราကိုအလဲသွားမယ်
ลาวครัวตัวเมียเมีย
เราကိုအလဲသွားမယ်
<laughs> ลาวเฮเลตัวเมีย
ใช่
อู้พูดถูกไหมเนี่ย
ถูก
อุ้ยถูกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมดีใจอ่ะ เอ่อจะไป อยู่ลาวไหม
คิดดูก่อน
คิดดูก่อน <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ก็แบบว่าบ่มีหยังหลายเนาะแบบว่ามาเรียนรู้ภาษากันนะแต่ว่าคลิปนี้ก็ให้พี่สมเพิ่นสอนภาษา
น้ำแข็งแปลว่า
น้ำแข็งไปว่า
ยีเก
เยงเก
ยีเก
ยีเก อายายีเก น้ำแข็งนะคะแล้วแบบน้ำร้อนน้ำร้อน
ยีบู
ยีบู ยีบู ยีบูอ๋อแล้วถ้าแบบเราอยากกินน้ำเย็นแบบเนี้ย
ยีเกยีตา
ฮะ
ยีเกยีตา
ยีเกฮะเต
ยีเกยีตา
ยีเกยีเต
เมา
ยีเกยีเต
ไม่ใช่ยีเกยียีเกยีตา
ยีเกยีเต
ใช่
ยีถูกไหมเนี่ย
ถูก
โอ้ยดีใจดีใจ พี่น้องคลิปนี้ก็แบบมาแบบเว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะแบบให้เพิ่นสอนภาษาพม่าข้อยเนาะบางคนก็น่าสิเว้าได้บางคนก็น่าสิเว้าบ่ได้เนาะแต่ว่าสำเนียงแบบมันไกลกันแรงเลยพี่น้องเอ้ย ก็มาแบบตลกตลกเนาะพี่น้องเนาะมาแบบม่วนๆมื้อนี้นะเดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดคลิปแบบ ข้อยจะให้สอนเว้าลาวได้ไหม
มีอะไร เราได้
ได้ไหมเดี๋ยวเอาแบบน้ำย่อยกันเนาะพี่น้องอ่ะ ข้อยฮักเจ้าเด้อ
คอยหาเจ้าเด้อ
ຂ້ອຍຄິດຮອດ.
ຂ້ອຍຮັກເจ้าหลาย
อุ้ย ก็
คิดถึงมาก
อุ้ย กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วบ่ ထမင်းစားပြီးပြီလား
พูดลาวก็ได้นะเนี่ย ดูสิทุกคน มื้อนี้ก็แบบมาแบบม่วนๆ เฮฮาเนาะพี่น้องเนาะ สนุกสนานแบบ คลิปนี้ก็ให้พี่ส้มเพิ่นมาสอนเว้าภาษาพม่า บางคนก็น่าสิแบบว่าเว้าได้ แต่ว่าข้อยเว้าได้อยู่พี่น้อง ตอนที่ว่าเพิ่นสอนนะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็คือสิแบบเว้าบ่ได้ คือสิลืมไปเลยเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างว่ามันยากพี่น้อง มันบ่ง่ายคือแบบว่าภาษาไทยกับภาษาลาวหั้นนะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคลิปนี้มันก็แบบยาวแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิสอนภาษาลาวเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็แบบให้พี่ส้มเพิ่นมาสอนภาษาพม่าข้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ